คนอย่างนี้แหละลูกสาว
เฮ้ยลูกสาว มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ
ไม่รู้นะเนี่ยหวัดดีลูกหวัดดีมาขึ้นมาขึ้นมา
ลุงไม่มาเหรอ
ลุงเพิ่นกำลังเคลียร์รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยเดินมาก็ยังว่าเอ้า
โอ้นี่ครับ เอฟ ซี
ดูอยู่ดูอยู่
โอ้ครับผม ดูช่องไหนครับ
แต่ป้าดูไอ้นี่ดูข่าวช่องใหญ่เลย
โอ้ดูข่าวช่องใหญ่ทีวีเลย
มามามาลูกนี่แหละมามาโปรโมทให้ด้วย
อ้าวโปรโมทให้ร้านอะไรครับเนี่ยชื่อร้านอะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยลุงพลป้าแตนนี่แหละโอ้ย
โอ้ โอ้ยลุงพลป้าแตนเนี่ย
เชียร์ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
โอ้ครับผม
เนาะ มามามา
ขอขอน้ำเย็นก่อนครับ
ได้ได้ได้
นี่อย่างอีกบักอันนี้
ลุงนี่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 ไปลุง
มีขวดที่เหลือ
เอาให้เพิ่นตัว
เกือบไม่เดินมาแล้วนี่เนาะโอ้วิวสวยมากเลยป้า
บรรยากาศดี
นี่วิวสวยนี่
วิววิวนี้สวยนะครับพี่แต่วิวที่ทุ่งทุ่งนาเราล่ะ
วิวทุ่งนาไม่สวย
เออ
สวยพ่อยเตอคนเดียวแหละ
สองครับ เอาไหม
เข้าไป
จะกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง
เป็นไงร้านน่านั่งไหม
โอ้โห
โอ้ยโอ้โหตกใจเลย
ตกใจเลย
โอ้โหตกใจเลย
โอ้ย
ยาย ตัวจริงหล่อจริงๆว่ะ
อะไรมาถึง
ตัวจริงหล่อจริง ๆ เลย
ป้าเคยเห็นที่ไหนครับป้า
วายติดตามตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอา
ครับ
ติดตามมานานแล้วบอก
ไปขึ้นศาลขึ้นอะไรล่าสุดนี่ก็เห็นตามเปิดดูลุงขอให้ชนะว่าเนาะคนดีเนาะเอานั่งนั่งนั่งลูกโอ้โห
แม่
ตาสุกมาบอกแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นลุง
แม่น้ำเย็น
เรียกลุงมาเนาะเรียกตามเขาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเย็นน้ำโค้ก
อ๋อนี่หนูจะไปกรุงเทพแล้วหนูจะไปไหนกันลูก
ไปที่รถไฟครับ
เปิดเผยแล้วเป็นรถไฟเราเพิ่งรู้ออกรายการอะไรลูก
ปัญญาต้องเคลียร์ชัดๆครับรายการเคลียร์ชัดๆอ่า
เวลากี่โมง
บ่ายโมง
การสดรายการสด
บ่ายโมง
ดรบุ๋มวรรณดา
อ๋ออ๋อได้
บ่ายโมงครับ
ได้ได้
ตอนไม่เคยตอบคำถามบรรยายใช่ไหมได้แค่ได้บอกว่า
ได้ได้ได้
บอกว่า
เอ้าพี่ไม่ได้ไวไฟอ่ะ
นี่ไง
ไม่รหัสไวไฟก็อยู่ในห้องไง
เล่นมาได้เลย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ พิมพ์ at ทีพีสกิน Official ค่ะทุกคนเบอร์โทรศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้า
สองหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกสามสองสองห้าหกสี่สี่ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สดแท้เลยล่ะนี่ที่จะลงมาจากต้นเมื่อกี้นี่
ทำไมยอดมันทะลุเป้าอยู่เลย
ต้นไม้
ยอดไม่ได้
ยอด
ยอดเกิน
ยอด
ยอดลดยอดลด
มีมีคลิปนึงครึ่งแสน
ไม่ถึงสามหมื่นเจ็ด ที่พูดถึงผอไงผอไม่จัดไม่ได้จัดเขาไม่ได้จัดไง อะไรคิดว่าเนี่ย
แล้วได้คนเดียวหน่อยขนาดขนาดไฟดับ
คาปูชิโน่ครับ
ปูชิโน่ร้อนหรือเย็นลูก
สอง
ลืมเขียนเลยนี่เรา
ร้อนร้อนเย็นพี่
พี่ที่เขียนแล้ว
เย็น
พี่ที่เขียนแล้วเขียน
คาปูชิโน่เย็นครับสอง
ไม่จบเลย
คาปูชิโน่
กะเพราหมูสับ
พี่ได้ทีของผมข้าวผัดนะ
มี
พี่สองกะเพราหมูสับ
คาปูชิโน่เย็นเนี่ยเพิ่มช็อตได้ไหมครับ
ได้ได้ลูกได้เอาเป็นสองช็อตเนาะ
ครับ
เอาแก่ๆนะ
ครับ
ได้ได้ได้
โอเค
เอาเอาเอาเหมือนลุงกิม
ดีไหมหรือใส่หรือเอาลาเต้ดี
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่
คาบูนแหละ
ข้าวไข่เจียวสองครับ
คูมันแรงเนาะโอ้ยไม่
ข้าวปูมันตีตีตีนมเด้
ข้าวข้าวไข่เจียวเป็นสองนะครับ
ลาเต้สันดอก
หมูสับไหมลูกหรือธรรมดา
เนี่ยไม่เพิ่มเลย
แต่เอากะเพราหมูสับด้วย
แม่แม่เปลี่ยนนะครับไม่
เพิ่มเป็นสี่
ช็อตนะครับ ปกติ
ได้ได้ได้
มีไหมครับข้าวผัดในนั้นครับข้าวผัดหนึ่งนะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดหนึ่งนะครับ ไม่ซ้ำนะ
ข้าวผัดบอกโอ้ยผมมาด้วยข้าวผัดอ่ะเป็นสอง
ข้าวไข่เจียวหมูสับกี่จานลูก
สองครับสอง
แล้วก็
ข้าวผัดผมเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสอง
อะไรเนี่ยกูทำอะไรเนี่ย
ข้าวผัดสอง
ของใครเนี่ย
ของใครจิโก
มีคนเดียวแหละ
เฮ้ย
โอ้พี่รู้ใจผมไหมนะนอน
รู้ใจจริงๆเลย
พี่รู้ใจ
แหมนอนด้วยกันคืนเดียว
มันนอนไม่หลับแล้ว
มีเจ็ดแล้วใครเอาอะไรอีก
เออ
อันนี้นะพี่
ป้าป้าเจ้าหยังป้าเหลือป้าเนี่ย
ร้านนั่นน่ะ
เจียวเนี่ยกับหมู
เออใช่
ร้านข้าวต้มที่เรา
เอาเหรอ
แก่นน่ะ
ไข่เจียว
สามครับผมสามครับ
คนเดียวนิดกว่ามั้งเดียว
บัวสั่งยังมาหาแย่งคนอื่น
เอาเขาก็บอกว่าเขาไข่เจียวเลยเนี่ย
ลงมาไหม
เอากาแฟก็ได้กาแฟเช้า
ชื่นใจ
อ๋อพี่ที่ทำอะไร
เออโจ้
พี่นาทีทำอะไรครับ
ชา
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวกูจะให้มึงไป
ทำอะไรทำอะไร
ไม่ต้องให้กูเลย
ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ
พี่ก็บอกนี่ไออเมริกาโน่
อเมริกาโน่
เออ
น้ำไม่ได้เปล่าน้ำลำไย
มึงเนี่ยไอ้แปร มึงเนี่ย
แล้วหรอลูก
นั่น
ไปคือ ความจริงนี่เพาะเนี่ยกันนี้ แล้วต้นเนี่ยโฮมโฮมดี
เออ
ผูกแขนรับฝันเจ้าของบ้าน
เพราะว่าเป็นใหม่นะเยอะไม่ ใบน่าจะไม่ค่อยหล่น
ยัง
ถ้าเกิดมันหล่นปีนึงหล่นนะมันก็ยังก็ยัง
ไม่ต้องครับพี่
ต้นนี้อย่างลุง
ใช่ไปสัก ใช่ไปสัก
ตาไก่
ตาไก่
มีใบหน่อยกับใบใหญ่มีใบใหญ่
ต้นหยัง
ใช่ใบสัก ดูหลังโทรศัพท์
ป้า
มองหน้าของเสีย
เผ็ดว่ะ
เผ็ด ก่อนไม่ได้
ทำอะไรกี่โมงอ่ะต้องไปถึงก่อนเที่ยงเหรอ
มองเยอะ
สิบเอ็ด
แต่งหน้า
สรุปแล้วไข่เจียวตาก็พูดตัวเนี่ย
ไอ้เจียวดังสุด
ทำมาทำยาก
ถากไข่มันถากไก่มันเม่งแก
เมเมนูนี้ทำยากสุด
เออ อันนี้ง่ายๆเออ
ไข่ใช้เวลานาน
อืมพอแล้วพอแล้ว
ผัดปรุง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 เรื่อย
เพื่อที่เคาะไข่
สถิติไข่
ตีไข่
ๆไข่แล้วไข่เจียวกระทะหนึ่งทำผัดนี่
อันนี้เป็น
จานแล้ว
อันนี้มันเฮ็ดไว้แล้วเครื่องปรุง
อืม
น้องมือ
จับโยนใส่โยนใส่เลย
โอ้ว่าสันดอก
จ้าหนังกัน
ผัดกะเพราผัดกะเพรา
เออจะได้ไหววะครับ
อันนี้มันผัดทีเดียวได้สามจาน
เพื่อน้ำมันจะได้อุณหภูมิ
เออ <laughs> โอ้หลักวิเคราะห์เพิ่นเนาะ
เอา อุณหภูมิบ่ได้ก็
หลานพ่อใหญ่พุ่น
ทอดไข่ก็บ่แซ่บเลย จะทอดแห้งแห้งเมื่อกี้ล่ะไหม้ไข่น่ะ พอจบ
จบแล้วบ่
จบแล้ว
<laughs> วิก โอ้เพิ่นน่ะตาเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นน่ะ งัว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 
ใช่ครับ
ป่าลืมป่ะนี่
เกาเหลาปูยอ
ลืมไข่เจียวป่ะ
เจียวเหรอครับ
กำลังลุงกำลังทำอยู่ลูก
อ๋อ
ไม่กินเลย
ทางทางโน้นทางโน้นอิ่มนะ
ไม่ลงแดงหรอกตัวเองอ่ะ กินนาทีไปกินก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะ
สามคนมาเรื่อยตาสลบ
ขับรถออกไปนี่
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ